สวย กูไม่ตายกูไม่ตาย เอ้ายิงกูทำไม เตรียมทะลุนะครับ
เอาไอ้
ทะลุหน่อย
ไม่ทันอ่ะ แถบเรานี่หว่า
จ๋า ทะลุหน่อย เอ๊ะ
เฮ้ยหลับ โดนหลับอ่ะ
รูนมันอยู่ฝั่งซ้ายนะ ทางสนาม
โอ้ยพลาดพลาดพลาดโทษ
โดน
ฐาน
ทิ้งหน้าฐาน
มันบุกนะ
โดนใบอยู่
42 38นะ save แต้มหน่อยนะ
ทะลุหน่อยครับ
โอ้ยเล่นไม่ได้เลยว่ะ อ่ะ
ขุดเวลหนึ่งเอาเปล่า
ขุดแล้ว กูขุดไปนานแล้ว โดดไหน นี่จะโดดยัง
ทะลุหน่อย
เหลืออีก15 วิอ่ะพี่แต่โดด
42 50เรานับนะ8 แต้ม save หน่อยนะ
อยากรู้ใช่ไหมมึงอยากรู้ใช่ไหม
ติดปิโลป่ะมาโลหน้าฐาน
หลับปืนนี้หน้าฐานมันครับ
เอาโล่หน้าฐาน
มานี่มาเลยมาโดดเลย
อยู่หน้าฐานมันหลับไปแล้ว
ลุงแจ็คผมขอโล่หน้าฐานมันได้ไหม ต้าจัดเลยอีกตัวข้างหลังอีกตัวทะลุหน่อย
เฮ้ย
หลับรูแล้วหลับรูแล้ว
หลับมันแล้วกูไม่สะกิดมันเพื่อ เดี๋ยวนี้บอมแถบไม่ได้แล้วเหรอ ต้องเอาตัวถึกไหลถ่ายอย่างเดียวเลยไง
เอ้ากูโดนใบตั้งแต่ตอนไหนวะ
โอ๊ยกูจะไปซับไม่ทันเลยว่ะ ไอ้ห่า
ทะลุหน่อย
554 554วัยรุ่น
ทะลุหน่อย
บอกเลยแจกแต้ม
โอเค ลุงแจ็คอยู่ตรงไหน
เรดบิโลป่ะ
โอ๊ย 15 วิเรื่อยเลยวะทำไมมึงกด ไม่ไงคือกูเห็นมึงแบบ จะตายกูก็วิ่งเข้าไปไม่ทันตลอดเลยไง
โอเคผมขออีกรอบนึง
ตีสอง
โดดมาโดด
มา ปล่อยมันปล่อยมัน
โดดหน้าฐานมา
เดวิลตามมา
อ้าว
มันไม่ติด delay
ติดโดดแล้วต้า
เดี๋ยวดิมัน delay มา พร้อมไหมพร้อมไหม
มาโดน
สนามบนครับ
ฐานเดวิล
โดนใบทำไงอ่ะ
อ่ะผมตามลุงอยู่จะโดดพร้อม ไป
ต้าอยู่ไหน ไอ้ห่าเอ้ย
เดวิลมา
อี เมาส์แม่ง double click เมาส์ double click มันคลิกออกคลิกหัวราชวงศ์ออก
โอ้
ทะลุหน่อย
เฮ้ย
66 62 61นะ ตอนนี้เราตามนะ เราตาม2แต้ม63 61ละ เต็มแต้มหน่อยวัยรุ่น
ตีนมาให้แล้วขนาดใหญ่
เล่นอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย
กูไม่ตายอ่ะ
โอ้ย
ป้าอยู่ไหน
ฮีโร่นะที่สอง
โดดแล้วโดดแล้ว
โดดแล้ว
เอ้ย เข้าไม่ทัน
ออกมาใบมันดิใบมันดิ68 67
68เท่า
เฮ้ยตี
ตีสอง
ทะลุหน่อย
ค้างอ่ะ
อ่ะขุดแล้ว ขุดแล้วได้ไหม
ทะลุหน่อย
โห หลับแล้ว เดวิลเข้าฐาน ติดแถบแล้ว อ่ะขุดแล้ว ไอรี่ออกมา มึงติดโล่อ่ะ มึงบักโล่อ่ะ ตัวมึงอ่ะ เออ
เข้ามาแล้วเดวิล2ตัว9วิอ่ะ
ลุนลุนลุนมุดอยู่
<laughs> แม่หาใครไม่เจอเว้ยมันก็วิ่งตามไปต่อคนเดียว เหมือนรูนเข้าฐานเลยเมื่อกี้ ไม่ได้ต้าตัวมึงอะบักโลเว้ย ไม่มันยังบักโลอยู่อะ74 เท่านะตอนเนี้ย
มาอยู่ในกล่องอะอยู่ในกล่องตวง
ตันอยู่หน้าฐาน
กล่องหน้าฐาน
วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้วเมื่อกี้มันตาม
ตาโลแล้ว
เออ
เอา เกิดอะไรขึ้น ทะลุทีครับ
เฮ้ยโดนใบว่ะ
อยู่ในฐานอยู่ในฐานมาเร็ว
ลุงเดวิล ลุงเดวิล ใครอะน่ะแม็กนัทอะเดวิล
แอบหน้าฐาน
16 เท่าอ่ะ
หลับเดวิลแล้วหลับเดวิลแล้ว
เดวิลอยู่ไหนมองไม่เห็น
โดนใบอ่ะ75 76เรานำ1แต้มนะสู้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  ตื่นเต้นว่ะ
ทะลุทีนะ
ฮีโร่นะ
ต้อง
เดวิลวิ่งไปแล้วนะ
มีแม็กนัท
ฮีโร่นะ รีบ
เดวิล9 วิกำลังวิ่งเข้าไป
เอ้าใบมันไม่ทัน
ทำไมไม่ตายทำไมไม่ตายเลเว่นทำไมไม่ตายอ่ะ ทำไมไม่ตายกูเกตเต็มหัวไม่มีโล่อ่ะทำไมไม่ตายอ่ะ
ปืนหน้าฐาน
ทะลุหน่อย
ป้าไอ้เหี้ยกูโลให้แม่งวิ่งหนี <laughs> กูก็กูจะไปไอ้นี่มึงเดวิลเข้าฐาน
แกนไปแล้ว
แลนเข้าฐาน
ไอ้เหี้ยโลไม่ทันอู้ แกนโอ้ย
เอามัน สวย ไป 283แต้มเดียวแต้มเดียว
โอ้ย แต้มเดียวแต้มเดียว
ทะลุหน่อย
โอ้ยทำอะไรไม่ได้กูทำไมกะอย่างนี้
เดวิลวิ่งไปแล้วนะ
เกลียดตัวเองว่ะ
หลับเดวิลนะเอ้า
เดวิลเข้าฐานนะเดวิลเข้าฐาน
มันมาล้างแถบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลับแล้วหลับแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห โทษโทษโทษ กดหลับมันไม่ชินกับมือกูไง กูไปกดเลข6ไอ้เหี้ย
โซโซอยู่หน้าฐานตัวหนึ่งไปปั่นเลยโซโซอ่ะ
ทะลุหน่อย
ดูหน้าฐาน เดินไป
โดยโดนแช่หน้าฐาน
ทะลุหน่อยจ้า
84 85เราตามปะ
โดนหลับอยู่อ่ะ
โอเค
เราตามอยู่แต้มหนึ่ง ป้ากูโลแล้วเก็บเดวิลดิ
หลับเดวิลแล้ว ตายแล้ว
อุ้ยเล่นได้แต่โล่อะ ไป
ทะลุที่ครับ ทะลุหน่อย
68 66อ่ะ
87 85เรานำอยู่2แต้มนะ อ้าวเหรอ
อ้าว
ทำไมอ่ะทำไมกูต้องตายก่อนมันอ่ะกูบอมมันไปแล้วอ่ะ กูจะเอาสองแต้ม
ป้าโลอ้าวเฮีย
รู้ครับ
เฮ้ยลูนอยู่หน้าฐาน
ทะลุหน่อย
จัดด่วน ลูนนั่นไงพี่ป่ะเออนั่นแหละ
โอ้ยโดนใบอ่ะ
นำแล้วนำแล้วนำแล้ว
92เท่าอ่ะตอนนี้เห็น
90 93
พี่ป๊อปโล
ใช่ใช่
เดวิลเข้าฐานป้าไอ้เหี้ย
เฮ
อีกตั้วหนึ่ง9
ย
วิ
โดดให้ไปแล้วโดดให้ในฐาน
หลับปืนไม่ต้องสะพายฐานมันนะ
เออ 97แล้ว97แล้วอีก3แต้มอีก3แต้มมุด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  มุดมุดมุด โดนไปอยู่ ใครโดดโล่ได้โดดเลยนะแบงค์อะ
เดวิลมาเดวิลมาเดวิล9 วิมา
แบงค์โดดโล่ได้โดดเลยนะ
ผมโดดไปแล้วอ่ะ
หลับแล้ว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 
โอ้
เย้
ย
ทำไมมันชนะ
สัตว์เอ้ย
ไอ้แค่ตอนแรกกูจะเย่แล้วคิดว่าเราชนะ เออ อ๋อ ยอดยอด
โอเคนะสองแต้มนะถือว่าพัฒนาเยอะนะ
สวย สวยมากอ่ะ